ศาสตร์แห่งผู้นำในยามวิกฤต นี่คือคำนิยามของพิชัยสงครามเง่าคีครับหากคุณผู้ฟังได้ฟังเรื่องของตำราพิชัยสงครามนะครับ เราอาจจะได้ยินชื่อของท่านซุนวู หรือตำราพิชัยสงครามของสามก๊ก36กลยุทธ์ แต่นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ควรค่าแก่การนำมาสรุป และไม่น่าเชื่อว่าตำราพิชัยสงคราม กับตำราการประสบความสำเร็จสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันได้ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้พิชัยสงครามเง่าคีครับ ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในตำรานี้เขาบอกว่าตำราเง่าคีกับตำราของซุนวูเป็นหนังสือพิชัยสงครามของจีนครับ ซึ่งอาจจะพูดได้อีกอย่างก็คือเง่าคีเป็นรุ่นน้องของท่านซุนวู แต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเง่าคีนะครับไม่เป็นเพียงนักการทหารระดับอัจฉริยะ แต่ยังเป็นนักการเมืองที่ยอดเยี่ยมด้วย เขาเป็นผู้บริหารของกองทัพและยังสามารถบริหารปกครองบ้านเมืองได้ เขาจึงนิยามไว้ว่านี่คือตำราของผู้นำในยามวิกฤตก็ว่าได้ครับ ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังอย่างหนึ่งก็คือ ทุกๆ ครั้งที่ผมได้เรียนพวกของตำราพิชัยสงคราม หรือเรื่องของปรัชญาจีนนะครับ character ผมจะเปลี่ยนไปตลอดเลย ผมจะรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งหรือจิตวิญญาณบางอย่างที่ถูกถ่ายทอดลงไปในพิชัยสงคราม ผมจะไม่ได้เล่าเนื้อหาที่มาที่ไปของท่านเง่าคีมากนะครับ แต่ผมจะเอาบทเรียนสำคัญในการสร้างความเป็นผู้นำให้กับทุกท่าน มาเริ่มที่ข้อที่ 1 ข้อนี้เป็นข้อที่ถูกพูดถึงบ่อยมากครับ ปกครองให้ดีและป้องกันให้พร้อม เขาบอกว่าคำประโยคสั้นๆนี้จริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตในธุรกิจหรือแม้แต่ความสำเร็จส่วนตัวของทุกๆท่าน ขอให้ท่านปกครองหรือบริหารชีวิตให้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งที่มันจะเข้ามาต่างๆนานาในชีวิต มันจะถ่ายทอดได้แบบว่าชีวิตคือการจัดสมดุลครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเอนไปหาความสำเร็จหรือเอนไปในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยมากจนเกินไป คุณอาจจะหลงลืมมิติอื่นๆในชีวิตไปด้วยก็ได้ ฉะนั้นการจัดสมดุลจึงเป็นกุญแจหลัก เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าโมเมนตัมครับ ในฉบับภาษาอังกฤษเขาพูดไว้เลยว่า ความสำเร็จของชีวิตขอให้คุณสังเกตโมเมนตัมไว้ให้ดีๆ เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถบริหารสมดุลชีวิตได้ดีมากพอ คุณจะพึงพอใจกับชีวิต คุณจะมีความสุข และความสำเร็จก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตามมาครับ เขาเล่าว่าในครั้งโบราณนะครับ มีราชันท่านหนึ่งเป็นราชันแห่งเฉิงซานครับ เป็นราชาที่มุ่งแต่ปรับปรุงการปกครองบริหารภายใน แต่ไม่เคยเตรียมการป้องกันเลย ไม่มีกองกำลังทหารเลยนั่นเอง ในที่สุดก็ต้องสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินไป ส่วนราชันแห่งราชสกุลฮู่นะครับ กลับถือว่าพระองค์มีกำลังทหารมาก เวลามีปัญหาอะไรก็เอาทหารไปจัดการ แต่ปัญหาคือบริหารบ้านเมืองภายในไม่ดีเลยการเมืองภายในเละเทะไปหมด สุดท้ายก็ต้องเสียบ้านเสียเมืองเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องการเผชิญหน้ากับอุปสรรค หากคุณไม่สามารถต่อสู้กับอุปสรรคนั้นได้ ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณธรรมหรือศีลสัตย์แต่อย่างใด แค่การร่ำไห้ต่อหน้าศพไพร่พลทวยราชที่ถูกข้าศึกสังหารไม่ถือว่ามีเมตตาธรรม นี่คือสิ่งที่ท่านเง่าคีเขียนเอาไว้ในหนังสือครับ มันจะออกดูไปในแนวทางปรัชญาระดับหนึ่ง แต่ผมว่าทุกท่านสามารถตีความหมายกันเองได้ และความหมายที่ได้มามันมีค่าในตัวมันเอง ปรัชญาข้อที่ 2 ของพิชัยสงครามเง่าคีครับ จงรักษาวาจาสัตย์เมื่อเป็นผู้นำอย่าเห็นแก่ได้ สิ่งหนึ่งที่ท่านเง่าคีนะครับให้ความสำคัญมากเลยก็คือ หากพูดอะไรไปแล้วต้องทำรักษาสัจจะนั่นเอง มันดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่ต้องยอมรับว่าหลายครั้งเราก็พลาดให้วาจาและเราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราพูดได้ เขาจึงแนะนำไว้แบบนี้ เมื่อจะพูดหรือให้สัญญาอะไรกับใคร จงพินิจตรึกตรองให้ดี เพราะถ้าคุณให้สัญญาและคุณทำตามนั้นไม่ได้ คุณจะสูญเสียความเคารพจากผู้อื่น และคุณจะเสียความเคารพจากตัวเองด้วยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญมาก และเมื่อเป็นผู้นำคนหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันกับใคร ขอให้เห็นแก่ผลประโยชน์ของผู้อื่นด้วย อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองเพียงเดียวครับ ผมว่าอันนี้เป็นปรัชญาที่สำคัญมากในเรื่องของความสำเร็จนะครับ เรื่องวาจาสัตย์ละหนึ่ง แต่เรื่องของการร่วมมือกับผู้อื่น คุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์ที่ว่า คุณร่วมงานกับใครสักคน แล้วเขาไม่สนใจผลประโยชน์ของคุณเลย เขาสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ในระยะสั้นเขาอาจจะได้ผลประโยชน์ตามที่เขาปรารถนาก็จริง แต่ในระยะยาวคุณอยากจะร่วมงานกับเขาไหมครับ แน่นอนก็ไม่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้สำคัญมาก รักษาวาจาสัตย์อย่าเห็นแก่ได้ครับ ปรัชญาข้อที่ 3 คบหาผู้มีปัญญาเป็นครูและมิตรตลอดเวลาครับ จงรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่มีสติปัญญา จงรายล้อมไปด้วยมิตรภาพที่สามารถเป็นครูของเราได้ ผมว่าตรงนี้ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งในหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังครับ ท่านเง่าคีได้เขียนประโยคนึงครับ ผู้ใดได้คนที่มีปัญญาความสามารถเหนือกว่าตนเองเป็นครู ผู้นั้นจะได้เป็นมหาราชา และผู้ใดได้คนที่มีปัญญาความสามารถเสมอตนมาเป็นมิตร ผู้นั้นจะได้เป็นมหาจักรพรรดิครับ ต้องยอมรับว่ามีผู้นำหลายคนครับ ไม่อยากให้ผู้ตามเก่งกว่าตัวเอง หรือไม่อยากให้คนที่มีความสามารถมากกว่าตัวเองมาอยู่ทัดเทียมตำแหน่งเดียวกัน ผมว่าอันนี้แหละครับเป็นตัวกำหนดเลยว่าองค์กรหรือชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จไปได้ไกลหรือไม่ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างแรกที่มันสำคัญก็คือ คุณต้องรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่อยากให้คุณได้ดี คนที่สามารถคอยสอน คอยเตือน คอยให้คำแนะนำคุณได้ และในเวลาการทำงานนะครับ พยายามรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่เก่งกว่าคุณ อาจจะไม่ต้องอยู่ในขั้นที่คุณจะต้องเจอความกดดันตลอดเวลา แต่การพาตัวเองไปเจอคนที่เก่งฉลาดกว่ามีความรู้มากกว่า มันจะทำให้คุณอยากผลักดันตัวเองมากขึ้น และอย่าลืมนะครับ ใครที่สามารถเอาคนที่เก่งกว่าตัวเองมาเป็นครู ผู้นั้นจะได้เป็นใหญ่ในภายภาคหน้า ในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งหนึ่งพระเจ้าเว่ยวูโหครับหารือกับข้าราชการเหล่าขุนนาง ปรากฏว่าไม่มีขุนนางคนใดที่มีสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดทัดเทียมพระองค์เลยสักคน ดังนั้นเมื่อว่าราชการเสร็จครับ พระเจ้าเว่ยวูโหครับจึงมีสีหน้ายินดีขึ้นมาทันที เพราะมีความรู้สึกว่าแต่ละคนไม่ได้เก่งเท่าเรา แต่เง่าคีนั่งอยู่ตรงนั้นครับ จึงเห็นสีหน้าของพระเจ้าเว่ยนะครับ แล้วก็เดินไปบอกว่า ท่านดีใจอะไร เมื่อกี้ท่านนำขุนนางมาประชุมแล้วไม่มีใครเสนอไอเดียที่ดีกว่าท่าน มันไม่ใช่เรื่องน่าดีใจแม้แต่น้อยเลย ท่านเง่าคีครับจึงบอกไว้เลยว่าข้าเห็นว่าเหล่าขุนนางมีปัญญาความสามารถไม่ทัดเทียมกับพระองค์ แต่ท่านกลับรู้สึกปิติยินดี ข้าจึงเป็นห่วงอนาคตของแคว้นเรายิ่งนัก เมื่อเง่าคีพูดจบครับ พระเจ้าเว่ยวูโหครับ สีหน้าสลดเลยเพราะรู้ว่าหากตัวเองไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนที่เก่ง ไม่ได้รายล้อมคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากพอที่จะนำพาบ้านเมือง อนาคตก็อาจจะเจอกับการล่มสลายก็ได้ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ท่านเง่าคีครับจึงเสนอมาว่าจงคบหาผู้มีปัญญาเป็นครูและคบหามิตรที่มีสติปัญญาเท่านั้น ข้อที่ 4 ครับ รู้จักรุกก็ต้องรู้จักถอย อย่ากระทำการโดยมุทะลุ หากให้ผมแปลเป็นบทเรียนง่ายๆ ก็คือท่านเง่าคีต้องการเสนอว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณทำอะไร เตรียมแผนสำรองไว้ด้วย อย่ามุทะลุเพียงอย่างเดียว ต้องยอมรับว่าหลายครั้งเวลาเราตัดสินใจอะไรก็ตาม แล้วทำด้วยการมุทะลุทำด้วยอารมณ์ แล้วไม่ได้มีแผนการที่ชัดเจน ในระยะยาวคุณจะเจอผลเสียที่มันจะมีบทเรียนราคาแพงตามมา ซึ่งมันไม่ได้คุ้มกันเลยครับ ท่านเงาคีจึงพูดไว้ว่า การมีความกล้าหาญเป็นเรื่องที่ดีครับ การกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ก็อย่าลืมว่าหากรู้แล้วว่าถ้าไปต่อมันก็จะไม่สำเร็จ อย่าได้หลงไปกับอัตตาของตัวเอง ขอให้ถอยกลับมาแล้วค่อยมาวางแผนใหม่ เมื่อนั้นมันก็ยังไม่สาย หลังจากนั้นคุณค่อยเดินหน้าต่อก็ยังได้ เมื่อคุณมีแผนการและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ซึ่งนี่คืออีกบทเรียนหนึ่งครับที่ทำให้ผมมี character ที่เปลี่ยนไป ตัวผมเองเป็นคนที่มีความมุทะลุมากครับคุณผู้ฟัง ในตอนที่ผมเริ่มต้นสร้างธุรกิจแรกๆนะครับ ผมจะเป็นคนที่ทำก่อนแล้วค่อยคิด จะไม่คิดก่อนทำ แรกๆมันเหมือนจะดีครับ มันทำให้ผมได้ผลงานออกมา มันทำให้ผมได้เจอประสบการณ์ได้ลองผิดลองถูก แต่เมื่อทำแบบนั้นบ่อยๆเข้าครับ หลังๆมันจะเริ่มมีผลเสียตามมา มันจะเริ่มไม่ใช่ความสำเร็จแล้วที่มันเกิดขึ้น ทีนี้แหละครับผมเลยต้องมา transform ตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่จากบทเรียนนี้เลย หากจะทำอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่มันมีผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ผมจะต้องมีแผน และก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะเป็นไปตามแผน สิ่งต่างๆ มันจะทำให้แผนของคุณล่มสลาย หรือล่มไม่เป็นท่าแน่ๆ แต่คุณต้องมีแผนเท่านั้นเลยครับ และเมื่อรู้แล้วว่าหากไปต่อมันไม่คุ้ม ก็แค่ถอยออกมาก่อน แล้วค่อยวางแผนใหม่ ข้อที่ 5 ใช้คนเก่งสนับสนุนคนมีความสามารถ อย่าเผลอไปสนับสนุนคนสอพลอหรือคนที่มีแค่วาทศิลป์แต่ไร้ซึ่งความสามารถ นี่คือสิ่งที่ท่านเง่าคีให้ความสำคัญมากครับ การใช้คนให้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันหนึ่งคุณผู้ฟังจะต้องเป็นผู้นำคน บางท่านก็ตอนนี้ก็เป็นผู้บริหาร การใช้คนให้เป็นจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความสามารถและวิสัยทัศน์ของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ หากคุณผู้ฟังเป็นผู้นำนะครับหรือเป็นหัวหน้าคน แล้วคุณเกิดใช้คนผิดพลาด หรือใช้คนไม่ถูกกับสิ่งที่เขาควรจะทำสิ่งที่มันตามมาก็คือคุณจะถูกคนรอบข้าง วิพากษ์วิจารณ์ทันทีว่า การตัดสินใจของคุณตั้งอยู่บนพื้นฐานที่มันถูกต้องแล้วหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการใช้คนครับ สิ่งนี้บางครั้งผมเองก็ยังพลาดนะครับ บางครั้งใช้คนไม่ได้ถูกกับงาน บางครั้งใช้คนแล้ว เขาไม่สามารถรีดศักยภาพของตัวเองออกมาได้ ซึ่งความผิดมันก็อยู่ที่ผู้นำครับ และถ้าย้อนกลับไปในตำราพิชัยสงครามของท่านซุนวูนะครับ องค์กรหรือกองทัพที่จะประสบผลสำเร็จ การลงโทษและการให้รางวัลจะต้องชัดเจนแจ่มแจ้ง หากจะให้รางวัลก็ต้องให้รางวัลกับคนที่สมควรได้รับ หากจะลงโทษก็ต้องลงโทษกับคนที่มีทัน หรือได้ทำสิ่งที่ผิดไว้ อย่าทำสิ่งเหล่านี้ตามอำเภอใจโดยเด็ดขาด ทั้งหมดจะต้องชัดเจนแจ่มแจ้งและเท่าเทียมครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้คน ต่อไปครับปรัชญาข้อที่ 6 เป็นผู้นำจะต้องมี 5 หลักที่สำคัญ หลักที่ 1 คือ ระเบียบวินัย ตัวผู้นำเองนะครับหรือตัวคุณผู้ฟังตัวผมเองจะต้องมีระเบียบวินัยมากพอ หากตัวเรายังไม่ได้มีระเบียบวินัยหรือไม่ได้มีความสามารถในการควบคุมตัวเอง การจะไปบงการหรือไปควบคุมผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่อย่าได้พูดถึงเลย การมีระเบียบวินัยต่อตัวเองจึงเป็นผลลัพธ์หรือภาพสะท้อนที่สำคัญต่อคนรอบข้าง อย่างที่ 2 อย่าเย่อหยิ่ง เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วอย่าเย่อหยิ่งอย่าหยิ่งผยองลำพองใจนั่นเอง เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าคุณปล่อยให้ความสำเร็จมาครอบงำอีโก้ของคุณ สิ่งที่คุณจะตัดสินใจต่อจากนั้น มันจะมุ่งไปสู่ความล้มเหลวครับ ผมว่าอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งผมจะเล่าปรัชญาจากสามก๊กให้ฟังนะครับ จะมีผู้นำหลายคนมากนะครับ เวลาที่รบชนะหรือเวลาที่ได้ผลประโยชน์อะไรมา จะมีความเย่อหยิ่งเกิดขึ้น ทั้งที่ตอนแรกจะเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีการบังคับบัญชาที่ชัดเจน แต่พอประสบผลสำเร็จหรือได้ผลลัพธ์มาเท่านั้นแหละ เขาเริ่มมีความหยิ่งมากขึ้น เขาเริ่มไม่ฟังคนรอบข้าง เขาเริ่มทำอะไรตามอำเภอใจ และหลังจากนั้นผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันมักจะกลายเป็นความล้มเหลวที่ทบทวีมากกว่าความสำเร็จก่อนหน้าซะอีก ฉะนั้นครับ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว อย่าเย่อหยิ่ง หากสำเร็จจงถ่อมตัว หากล้มเหลวจงเรียนรู้ อย่ากล่าวโทษคนรอบข้างโดยเด็ดขาด นี่คือหลักของผู้นำที่ยอดเยี่ยมประการที่ 2 ประการที่ 3 จงเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ผมว่าข้อนี้จะมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวนะครับ จะมีปรัชญาหนึ่งจากสามก๊กนะครับ ที่เขาบอกเอาไว้ว่า คนเรามักจะตายเพราะความสบายที่มากเกินไป ความลำบากทำให้คนเก่งขึ้นใช่ไหมครับ แต่ความสบายเนี่ยแหละ มันจะรอนรานจิตวิญญาณในตัวคุณ เพราะเมื่อคนคนหนึ่งอยู่กับความสบายมากเกินไป เขาจะเริ่มไม่เตรียมพร้อม เขาจะเริ่มไม่ได้คิดถึงอนาคตมากนัก เขาจะเริ่มไม่ทำงานหนัก เขาจะเริ่มขาดระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต การเตรียมพร้อมเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวแปรที่สำคัญว่าความสำเร็จที่คุณได้มาในตอนแรก หรือความสบายที่คุณมีอยู่ มันจะอยู่กับคุณนานหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับข้อนี้ ประการที่ 4 ครับ เฉียบขาดกล้าตัดสินใจ อย่าได้ลังเลหรือสงสัย ผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะครับ ต้องกล้าตัดสินใจ ผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมได้ไปบรรยายในองค์กรแห่งหนึ่ง ผมมักจะถามอยู่เสมอเลยว่า หากพูดถึงผู้นำในอุดมคติของคุณ คนคนนั้นเขาควรจะเป็นแบบไหน จะมีอยู่2อย่างครับที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก อย่างแรกคือ ผู้นำคนนั้นจะต้องรับฟังผู้ตาม กับอย่างที่2ผู้นำคนนั้นจะต้องกล้าตัดสินใจครับ ต้องมีความเด็ดขาดด้วย คืออันนี้ผมว่ามันเป็นภาพสะท้อนผู้นำในอุดมคติของใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนไทยนะครับ หากผู้นำไม่กล้าตัดสินใจนะครับ คนที่ตามนะครับก็จะเริ่มลังเลจะเริ่มสงสัย ซึ่งตรงนี้บางครั้งผมเองก็ยังรู้สึกว่าการกล้าตัดสินใจมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายไปซะทีเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งผู้นำโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่กำลังเจอวิกฤต คุณต้องกล้าตัดสินใจ และผมว่าจุดหนึ่งที่มันยากก็คือ คุณจะต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ยากถึงแม้ตอนนั้นข้อมูลจะไม่ได้มีมากพอก็ตาม แต่คุณก็จะต้องเลือก เพราะถ้าคุณไม่เลือก คนรอบข้างของคุณก็จะไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ฉะนั้นครับ ผู้นำจะต้องเฉียบขาดและกล้าตัดสินใจ และที่สำคัญครับ คุณก็จะต้องรับผิดชอบผลลัพธ์จากการตัดสินใจนั้นด้วย นี่คือประการที่ 4 ของผู้นำ ประการที่ 5 ของผู้นำครับ สื่อสารเป็น มีวาทศิลป์ออกคำสั่งชัดเจน ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะต้องสื่อสารเป็นครับ สื่อสารแบบไหน หากคุณมีวิสัยทัศน์อะไรก็ตาม และคุณสามารถเอาไปเสนอให้กับคนที่หัวช้าที่สุดในทีมเข้าใจได้ภายในครั้งเดียว นั่นแหละครับ คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการสื่อสาร แต่ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์มีความต้องการ แต่ไม่สามารถทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ นั่นแหละครับ มันจะกลายเป็นปัญหาของคุณในทันที โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งของผู้นำนะครับ นี่คือประการที่ 5 ของผู้นำ หลักในการสื่อสารจะมีอยู่ 2 อย่างครับ เรียบง่ายและชัดเจน หากจะสื่อสารอะไร ขอให้มันเรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาที่ยาก ขอแค่เรียบง่ายและกระชับครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งผู้นำนะครับ หากคุณเป็นผู้นำคนหนึ่งที่มีความสามารถสูงมากไม่มีใครทัดเทียมได้เลย แต่คุณสื่อสารไม่เป็น กับผู้นำอีกคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคุณ แต่เขามีความสามารถในการสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจ คุณจะเสียเปรียบผู้นำคนที่2มาก คุณจะเสียเปรียบคู่แข่งของคุณ บางทีคุณอาจจะตามไม่ทันด้วย เพราะทักษะการสื่อสารครับ มันคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์สามารถร่วมมือกันได้ หากคุณสื่อสารไม่เป็น คุณก็ไม่สามารถเรียกร้องความสามารถจากคนอื่นมาร่วมมือกับคุณนั่นเอง นี่คือปรัชญาข้อที่ 8 ครับ 5 ประการของผู้นำ ปรัชญาข้อที่ 7 ขวัญกำลังใจเป็นสิ่งจำเป็นจงทำนุบำรุงให้ดีครับ ขวัญกำลังใจครับ จำเป็นมาก ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในแวดวงการทำงานนะครับ หากท่านเคยอยู่ในองค์กรที่แต่ละคนไม่มีกำลังใจเลย ต่อให้บริษัทจะมีโมเดลธุรกิจหรือมีผลประกอบการที่ดีขนาดไหน ความสำเร็จมันก็จะไปได้ไม่ยั่งยืนครับ นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากและทำได้ยากมากในบางช่วงเวลา เรื่องของขวัญกำลังใจครับ คุณผู้ฟังเคยดูหนังไหมครับ จะมีอยู่บางช่วงที่หากทีมพระเอกนะครับ ทีมตัวเอกหรือทีมฝ่ายที่เป็นฮีโร่ชนะ เขาก็จะชนะกันทั้งทีมเลย มันเป็นเหมือนโมเมนตัม แต่ในบางช่วงเวลาที่ฝั่งพระเอกหรือฝั่งฮีโร่นะครับพ่ายแพ้ มันก็จะพ่ายแพ้ไปทั้งทีมเลย นั่นเขาเรียกกันว่าโมเมนตัมครับ หรือผมก็ไม่รู้จะแปลภาษาไทยยังไงเหมือนกัน แต่นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนขวัญกำลังใจ ในยุคที่ประเทศจีนนะครับทำสงครามกัน สิ่งหนึ่งที่ทุกตำราพิชัยสงครามบอกเหมือนกันก็คือ ขวัญกำลังใจจำเป็นมาก เพราะมันมีผลต่อโมเมนตัม อย่าละเลยสิ่งนี้โดยเด็ดขาด อย่าทำให้ทหารหรือคนรอบข้างของคุณสูญเสียขวัญกำลังใจโดยไม่จำเป็น อันนี้คือปรัชญาข้อที่ 7 ครับ เรื่องของขวัญกำลังใจ ปรัชญาข้อสุดท้าย ใช้ความคิดก่อนใช้กำลัง หากต้องใช้กำลังจงรีบใช้ให้จบโดยเร็ว นี่คือคำสอนที่ลึกซึ้งมากครับสำหรับข้อนี้ หากจะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่นะครับ คิดก่อน วางแผนก่อน แล้วค่อย execute หรือลงมือทำทันที และเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องใช้กำลัง หรือจะต้องลงมือทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ รีบทำให้จบ ทำตามแผนที่คุณได้ตั้งเอาไว้ในตอนแรก อย่าทำให้มันยืดเยื้อ เพราะคุณจะสูญเสียทรัพยากร และถ้าหากคุณต้องทำศึกหรือทำสงครามยืดเยื้อ ก็ขอให้พึงระลึกไว้ว่า เป็นเพราะคุณใช้ความคิดน้อยกว่าการใช้กำลังนั่นเอง อันนี้เป็นคำกล่าวของท่านเงาคีเลยครับ ผมว่าจริงๆ สิ่งนี้ในแวดวงธุรกิจก็พูดเหมือนกันนะครับ ใช้สมองให้หนัก แล้วเมื่อคุณวางแผนคิดอะไรให้ดีแล้ว หลังจากนั้นตอนที่คุณลงมือทำคุณก็จะสบายแล้ว และสิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะมีความเป็นผู้นำที่สูงขนาดไหน ขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้ความคิดและวางแผนครับ เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งผู้นำครับ คุณจะไม่สามารถทำทุกอย่างเหมือนที่เคยทำได้แล้วถึงแม้คุณจะอยากทำบ้างก็ตาม คุณจะต้องใช้ความคิดให้หนัก คุณจะต้องปล่อยให้คนที่เก่งกว่าคุณ มีโอกาสได้ทำงาน และก็คุณก็จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่คุณเชื่อใจเขา เขาเชื่อใจซึ่งกันและกัน และทั้งหมดนี้แหละครับคือปรัชญาผู้นำในพิชัยสงคราม เง่าคีปรัชญาผู้นำในภาวะวิกฤตครับ และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาพิชัยสงครามเง่าคีครบถ้วนครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ทุกท่านเลย เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาพัฒนาตัวเองทั้งสิ้น และในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ทีมงาน The Library เลยและผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ